BMT 1 Venator 110 แบบเรือฟริเกตที่เป็นไปได้สำหรับกองทัพเรือ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Navy For Life ทุกๆท่านครับ วันนี้ Navy For Life Story นะครับจะมาเล่าถึงแบบเรือฟริเกตที่เป็นไปได้สำหรับโครงการจัดหาเรือฟริเกตของกองทัพเรือ โดยว่าที่วันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเรือนอกกระแสนะครับ หลังจากที่เราเล่าถึงแบบเรือที่อยู่ในกระแสหลักๆเนี่ยไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของเรือแบบเรือจากประเทศอังกฤษนะครับในชื่อว่า BMT Venator 110 นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่อยู่ในกระแสเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้ากล่าวถึงจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ บริษัท BMT เนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่เราเนี่ยไม่ค่อยมีความไม่ได้คุ้นหูเท่าไหร่นักนะครับ ในวงการของประเทศไทยในการต่อเรือนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงอู่ต่อเรือที่ประเทศอังกฤษนะครับ เราก็จะคุ้นๆอยู่กับ 2 บริษัทใช่ไหมครับ ในปัจจุบันก็คือบริษัท BAE System กับบริษัท Babcock นะครับ ทีเนี้ย BMT จริงๆแล้วเนี่ยก่อตั้งมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ มีชื่อเต็มว่า British Maritime Technology นะครับ โดยที่ผลงานเนี่ยจริงๆก็พอมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกพูดถึงในหน้าสื่อเท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น BMT เนี่ยเป็นบริษัทแรกนะครับที่ทำการออกแบบเรือในโครงการ Future Aircraft Carrier หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินในอนาคตให้กับสหราชอาณาจักร ซึ่งแบบเรือนี้เขาออกแบบร่วมกับบริษัท Thales นะครับ แล้วก็หลังจากที่เขาทำแบบขั้นต้นได้ครับเขาก็ไปจับมือกับ BAE System แล้วก็พัฒนาแบบต่อมา จนกระทั่งมันกลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Queen Elizabeth ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราอาจจะยังไม่รู้นะครับ จริงๆแล้ว BMT เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของทีม 31 หรือว่าทีม 31 เนี่ยที่ประกอบไปด้วยบริษัทต่างๆ เช่น ได้แก่นะครับ BMT Babcock Thales แล้วก็ Odense Maritime Technology เนี่ยทีม 31 หรือว่าทีม 31 เนี่ยนะครับเขาก็ทำการออกแบบเรือนะครับ แล้วก็มาอยู่ในโครงการเรือฟรีเกตแบบ Type 31 ของราชนาวีอังกฤษที่กำลังต่อเรืออยู่ทุกวันนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับบริษัท BMT ก่อนเนาะว่าเขามีผลงานอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วครับ BMT เนี่ยมีการออกแบบเรือรบหลายแบบหลายขนาด ในรุ่นที่ชื่อว่า Venator เนี่ยก็มีหลายขนาด แต่ว่าวันนี้เราจะโฟกัสกันที่ขนาดที่เป็นไปได้เลยนะครับคือขนาดที่เรียกว่า Venator 110 นะครับ แบบเรือ Venator 110 เนี่ยโดยดั้งเดิมอะครับเป็นแบบเรือที่เรียกว่าเป็นเรือฟริเกตเบาอเนกประสงค์หรือว่า General Purpose Light Frigate ครับที่ออกแบบมาให้อ่อนตัวสามารถปรับเปลี่ยนระบบต่างๆภายใน ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ จริงๆแล้วส่วนนี้ไม่ได้ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ครับเพราะว่า แบบเรือส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับด้วยเทคโนโลยีเนาะมันทำให้มีการปรับเปลี่ยนความต้องการข้างในเนี่ยให้มันเป็นไปตามความต้องการของลูกค้าได้โดยส่วนใหญ่อยู่แล้ว แต่ว่าตัว range ในการปฏิบัติการหรือว่าที่เขาออกแบบมาให้มันครอบคลุมการปฏิบัติการเนี่ยของ BMT Venator 110 เนี่ยนะครับจะออกแบบมาให้ตั้งแต่ไปอยู่ในภัยคุกคามระดับต่ำเลยก็คือตั้งแต่การปฏิบัติการเพื่อการรักษาความมั่นคงทางทะเลหรือว่าที่เราเรียกมันว่า Maritime Security Operation นะครับไปจนถึงการปฏิบัติการรบหรือว่าการทำ War Fighting นั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับที่เป็นปรัชญาในการที่มันซ่อนอยู่กับการออกแบบเรือของ BMT Venator 110 นะครับก็คือเขาใช้แนวความคิดที่เรียกว่า Middle Out นะครับ Middle Out ก็คือถ้าแปลตรงตัวเนี่ยคือจากตรงกลางออกไปข้างนอกใช่ไหมครับคำว่าตรงกลางตรงนี้เขาหมายถึงว่าการออกแบบเรือของเขาเป็นจุดร่วมกันนะครับระหว่างผู้ออกแบบกับลูกค้าที่จะทำให้ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถควบคุมงบประมาณได้นะครับโดยที่ยังคงได้แบบเรือที่มีขีดความสามารถตรงความต้องการอยู่นะครับ เท้าความสักนิดนึงนะครับปกติครับแนวความคิดในการทำงานมันจะมี2แบบนะครับในวงการในเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์เนี่ยก็คือแบบแรก จะเรียกว่า outside in ก็คือ outside in เนี่ย ให้เอาบริษัทเนี่ยเป็นจุดอยู่ข้างในครับก็คือเอาความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นหลักลูกค้าอยากได้เรือแบบไหนอยากได้ระบบแบบไหนเนี่ยให้บอกมานะครับ บริษัทก็จะไปออกแบบทำตามนั้นนะครับต้องการให้ตรวจจับได้ไกล350เมตรมี Strike Capability ยิงได้ไกล 1,000 กิโลเมตรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปออกแบบมาทีเนี้ยปัญหาของการทำงานในความคิดแบบ outside in นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ มันจะควบคุมงบประมาณไม่ค่อยได้นะครับก็คือมันจะค่อยๆไต่ระดับมากขึ้นไปเรื่อยๆตามความต้องการของลูกค้า ถ้าเกิดจะเอาให้เห็นได้ชัดๆนะครับประเทศที่ อู่ต่อเรือในประเทศที่ใช้วิธีการแบบนี้อย่างชัดๆอ่ะ จะเป็นสหรัฐครับถ้าเกิดเราจะสังเกตเห็นนะครับทุกโครงการของสหรัฐเนี่ยจะมีความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาทีละระยะระยะ แล้วก็มักจะทำให้โครงการเนี่ยงบประมาณเนี่ยมันเริ่มบานปลายไปเรื่อยๆอันนี้คือตัวอย่างแบบ outside in นะครับมีข้อดีมันมีนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อเสียข้อดีคือลูกค้าเนี่ยจะได้เรือที่มันตรงกับความต้องการณโมเมนต์นั้นๆจริงๆเลย แต่ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับงบประมาณมันจะบานปลาย ทีเนี้ยอีกปัญหาหนึ่งก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึง outside in ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยคือ inside out ครับ inside out คือเหมือนเราไปเดินช้อปปิ้งครับ ในตลาดมีเรือแบบไหน เราก็จะไปจิ้มเอาที่มันมีอยู่ในตลาด เราจะรู้กรอบงบประมาณคร่าวๆอยู่แล้วว่าเรือแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ range ประมาณ พูดว่าประมาณสัก 15,000 ล้านถึง 18,000 ล้าน เราจะได้ตัวเลขงบประมาณคร่าวๆ โดยขีดความสามารถเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าผู้ผลิตเนี่ยเขากำหนดแบบเรือให้มันมีขีดความสามารถประมาณไหน แล้วก็ไปเลือกให้ตรง แล้วเราก็ไปหาเงินมาให้มันพอ แล้วก็เอาไปจ่าย แล้วก็เอาเรือนั้นมา อันนี้เรียกว่า inside out ข้อดีของมันหลักๆก็คือเรือเนี่ยยังตรงความต้องการอยู่ครับ แต่ว่างบประมาณเนี่ยเราควบคุมได้ แต่ว่าสุดท้ายอะครับ เมื่อถ้าเกิดเราอยากจะได้อะไรมันเพิ่มขึ้นมาในเรือเนี่ย มันก็อาจจะเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราต้องการควบคุมงบประมาณเนาะ ทีเนี้ย BMT เนี่ยเขาใช้แบบที่เรียกว่า middle out ครับ ก็คือด้วยความที่เขาออกแบบเรือมาให้มันมีความอ่อนตัวเยอะครับ สมมุติว่าต้องการลูกค้าเนี่ยต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ โดยที่งบประมาณมันยังต้องการที่จะให้มันอยู่ในระดับเท่านี้อยู่เนี่ยเขามีตัวเลือกในตลาดมากขึ้นที่จะไปจับมือกับใคร เช่น สมมุติว่าระบบ VLS ของบริษัทกอไก่เนี่ยมันแพงเกินไป เขาอาจจะบอกว่าถ้าคุณต้องการขีดความสามารถเท่านี้ แต่คุณไม่อยากจ่ายเงินเยอะ เราเสนอเป็น VLS ของบริษัทนี้ได้ไหมที่มันถูกกว่า แต่ยังคงได้ขีดความสามารถเท่าเดิมอย่างเงี้ย และคุณคุมงบประมาณนั้น อันนี้เป็นแนวความคิดแบบ middle out ก็คือ ใช้ทั้งสองทั้งผู้ออกแบบแล้วก็ลูกค้าครับ มาอยู่ตรงกลางระหว่างกันนะครับ ตรงเนี้ยผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยก็พอจะเห็นภาพแล้วแหละ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยบริษัทส่วนใหญ่เนาะก็จะพยายามทำตัวให้มันเป็น middle out ให้ได้มากที่สุดนะครับลักษณะโดยทั่วไปครับ ระวางขับน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ตันพอดีนะครับ ความยาวอยู่ที่ 117 เมตร มีอัตรากินน้ำลึก 4.3 เมตรนะครับ ทีเนี้ยกำลังพลประจำเรือนะครับ 85 คนนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมสำหรับกำลังพลเสริมได้อีก 21 คน แนวความคิดอีกแนวความคิดหนึ่งก็คือตัวเรือแบบ BMT Venator 110 ถูกออกแบบมาเป็นบล็อกย่อยตั้งแต่แรก ด้วยการใช้แนวความคิดแบบ block design ครับทำให้เขาสามารถกระจายตัวงานเนี่ยออกไปให้กับอู่เอกชนได้ตั้งแต่แรกเลย คือเขาอะคิดไว้ก่อนแล้วนะครับว่าแต่ละบล็อกมันจะต้องทำอะไรบ้างก่อนหลังนะครับ แล้วก็ต้องใช้ความละเอียดขนาดไหน เพราะฉะนั้นอู่ที่เขามาทำหน้าที่เป็นซัพพลายเออร์ของอู่ต่อเรือครับ จะถูกกำหนดมาตรฐานได้ตั้งแต่แรก เพราะว่าเขาคิดไว้ตั้งแต่แรกเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ จะไม่เหมือนกับรับเรือเอาแบบเรือมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคิดกระจายงานที่หลังเนี่ยอาจจะมีการคิดไม่รอบคอบได้นะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือพื้นที่ในการติดตั้งเรือริบนะครับหรือว่าเรือยางท้องแข็งเนี่ยแบบ BMT Venator 110 เนี่ยออกแบบมาให้ รองรับได้ถึง 4 ลำนะครับ ซึ่ง ในการปฏิบัติการเนี่ยอาจจะใช้ในการเป็นเรือริบ2ลำ แล้วก็ยานผิวน้ำไร้คนขับอีก 2 ลำได้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดความยืดหยุ่นอยู่เนาะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเรามีจุดติดตั้งเรือริบได้แค่ 2 ลำนะครับ เราก็ต้องเลือกเป็นริบ1กับ USV 1 ซึ่งปกติเขาจะไม่ค่อยทำกัน อาจจะเป็นริบ2ลำไปเลย หรือเป็น USV 2ลำไปเลย มันก็จะเหมาะกับการทำงานไปเฉพาะทางเลย แต่ถ้าเกิดเรามีริบ2แล้วก็มี USV 2ด้วยครับ มันก็จะมีความอ่อนตัวกับภารกิจได้มากกว่า ดาดฟ้าฮอนะครับ ออกแบบให้รองรับฮอที่มีขนาดกลางได้นะครับ ก็คือพวกตระกูล NH90 นะครับ ตระกูล Seahawk นะครับ สามารถรับได้นะครับ แล้วก็ AW 109 R101 นะครับ แล้วก็ AW 159เนี่ยก็สามารถรองรับได้นะครับ ระบบอาวุธครับมีความหลากหลายนะครับ อย่างที่บอกนะครับเขาใช้แนวความคิด middle out เนาะก็อะไรที่เราอยากจะต้องการติดนะครับปืนขนาด 127จนกระทั่งถึงขนาด 76 เนี่ยสามารถติดได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ระบบ CIWS นะครับหรือว่าระบบป้องกันระยะประชิดเนี่ยก็ตั้งแต่ตัวฟาลังนะครับจนกระทั่งถึงขนาด 40 มิลลิเมตรก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าเลย ตัวระบบ VLS นะครับสามารถใช้ได้ทั้งค่ายของยุโรปนะครับก็คือค่ายของพวก MBDA นะครับที่ทำแท่นยิง Silver A50 ใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้ ตัว Mark 41 นะครับของสหรัฐก็ได้นะครับโดยที่แบบเรือเนี้ยทำแบบรองรับไว้ได้ถึงรุ่น Strike Range นะครับรุ่น Strike Range นะครับ ระบบตรวจการครับติดตั้งระบบตรวจการได้หลากหลายนะครับตัวเรดาร์เนี่ยออกแบบมาให้รองรับได้ถึงขั้นติดตั้งเรดาร์3มิติอเนกประสงค์ แบบ Active Electrical Scan Array หรือว่า AESA ได้นะครับ แล้วก็ยังติดพวกอุปกรณ์ตรวจจับการแจ้งเตือนทางเลเซอร์ได้ ติดระบบตรวจการออปโทรนิกแบบครอบคลุม360 องศาได้ ระบบ Electronic Warfare สามารถติดตั้งได้นะครับตัวโซน่านะครับ 4,000 ตันนะครับก็สามารถติดตั้งได้ทั้งโซน่าหัวเรือแล้วก็โซน่ารากฐานนะครับก็คือมีโซน่า2จุดเนาะ ทีเนี้ยตัวแบบเรือหลักเนี่ยออกแบบมาเป็น General Purpose Light Frigate หรือว่าเรือฟรีเกตเบาอเนกประสงค์นะครับแต่ว่าเขายังทำรุ่นเล็กไว้ด้วยนะครับก็คือทำเป็นรุ่น Venator 110 เหมือนกันนี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น Patrol Frigate คือตัวมิติของเรือเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าอุปกรณ์ข้างในเนี่ยไม่ได้เน้นอุปกรณ์เพื่อทำการรบแล้วไปเน้นอุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาความมั่นคงทางทะเลการรักษากฎหมายนะครับแล้วก็การลาดตระเวนหาข่าวแทนนะครับโดยที่จะเหมาะกับการใช้ในสภาวะภัยคุกคามที่มีระดับต่ำนะครับ นั่นเองนะครับ มาดูกันที่ความเห็นของ Navy For Life บ้างนะครับ คือถ้าเกิดเราดูจากลักษณะของเรือครับ ก็ ด้วยมิติของมันขนาดของมันนะครับ มันก็ทำให้มีความเป็นไปได้แหละ แต่ว่า ด้วยความที่บริษัทเนี้ย BMT เนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยได้มี ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีแทบจะไม่เคยเข้ามาเสนอผลงานอะไรให้กับกองทัพเรือเลยครับ แล้วก็อาจจะ เป็นไปได้น้อยอยู่นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเขาถึงไม่มานะครับ แต่ว่าถามว่ามันพอมีทางเป็นไปได้ไหมนะครับ ก็คือถ้าเกิดเขาเอาแบบเนี้ยไม่ได้ทำเองครับ แต่ว่าให้บริษัท BAE System ครับเป็นคนมายื่นเสนอแบบเนี่ยมันก็พอเป็นไปได้อยู่นะครับ แตกต่างจากแบบอื่นยังไงนะครับ โดยความคิดส่วนตัวของผมเนี่ย ตัว BMT Venator 110 เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกับแบบเรืออื่นๆ ที่เคยนำเสนอไปไม่ว่าจะเป็น Migo A1 A200 A100 หรือว่าตัว เรืออื่นๆก็ตามนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เผื่อว่าถ้ามันมีข่าวเข้ามาเนาะผู้ฟังก็จะได้รู้ว่าอ๋อผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะมาได้นะครับ และนี่ก็คือ Navy For Life Story ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ